สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้หยงหยีมีเมนูกากหมูเจียวมาฝากนะคะ กากหมูที่เขาไว้ทานกับพวกก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่ไว้โรยหน้ากรอบๆนะคะ มาดูวัตถุดิบกันก่อนค่ะ นี่ก็จะมีสามชั้นนะคะ นี่ติดมันนิดนึง แล้วก็เกลือค่ะ วัตถุดิบมีสองอย่างเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะหั่นหมูเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ นี่ หั่นชิ้นประมาณนี้นะคะเนี่ย ดู จะให้ดู พอเราหั่นเนื้อหมูของเรานี่ได้อย่างนี้แล้วนะคะ ใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ เอามาก็เติมน้ำลงไปนะคะ เติมพอประมาณเนี่ย ให้เท่าๆกับหมูของเรานะคะ ท่วมประมาณนี้นะคะนี่ นี่ก็เปิดไฟแรงเลยค่ะ นี่ก็ปล่อยให้น้ำเดือดนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอเราเคี่ยวไปเรื่อยจนได้แบบนี้แล้วนะคะ นี่สุกประมาณนี้พอ ปิดไฟเลยนะคะ นี้ตักใส่ตะแกรงค่ะ พอสะเด็ดน้ำมันดีแล้วนะคะ ใส่จานเราเลย ก็โรยเกลือค่ะ แค่นี้พอ เป็นอันเสร็จนะคะ กากหมูเจียวของเราง่ายๆค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ทีนี้เราไปชิมกันเลยค่ะ
นะครับ ไม่ต้องไปใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้ว เนี่ย รู้ใช่ไหมว่าผมจะไปกินกับอะไร <laughs> นี่เลย ด้วยเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ ถั่วสักนิดสักหน่อย มีตะไคร้ซอยอีกนิดนึงนะครับ เข้ากันกรึบ <laughs> อะไร อยากชิมด้วยเหรอ อืม คนกิน เดี๋ยว โบ้ค่อยกินทีหลัง รู้ไหม ขอมือหน่อย ขอมือก่อน อืม ไม่ได้หรอก ตอนนี้อยากกิน <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่กับเมนูหน้านะครับ เย้ เอา